โอเคครับ ก็มาต่อกันอีกคลิปนะครับ มันครบ สิบ นาทีก็เลย น่าจะมีทั้งหมด สาม คลิปนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็ จะเป็นการสรุปนะครับ สรุปว่าก็จากทั้งสองคลิปที่ผ่านมาที่แล้ว ผมได้บอกถึงกลยุทธ์ในการที่จะหาหุ้นในการที่จะซื้อในการทำกำไรนะครับ ก็ในการทำกำไรโดยการเล่นไปตามแนวโน้มและการหาจุด stop loss นะครับผม ซึ่งซึ่งจุด stop loss ของผมในครั้งนี้นะครับ ผมก็ใช้ ใช้จุด low low ตรงนี้นะครับ low เดิมตรงนี้ โดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็นไปตามแผนที่ กลยุทธ์ในการเข้าซื้อของผมก็ ไม้แรกรับที่ ยี่สิบห้า สตางค์ไม้ที่สอง ยี่สิบสาม สตางค์อย่างเงี้ย ก็การ stop loss ในครั้งนี้ก็ไม่ถือว่าบาดเจ็บมากนะครับผม ก็แล้วแต่แล้วแต่จำนวนเงินที่คนเล่นนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้จำนวนเงินเล่นมากนะครับผม ผมก็พอจะรับความเสี่ยงได้ แต่ถ้า คนไหนใช้เงิน เล่นจำนวนมากครับ เช่นเป็นล้านๆอย่างเงี้ย หลายๆล้านอย่างเงี้ย ก็ต้องหาจุดที่ หาจุดที่คิดว่าตัวเอง สามารถ ทำใจได้ในการ ตัดขาดทุนเพื่อรักษาเงิน เงินที่เหลือไว้นะครับ ก็แล้วแต่ จริตของแต่ละคนนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ บอกถึง คลิปนี้ก็จะมาบอกถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจุดสังเกตนะครับ ในการเป็นเทรดเดอร์ หรือว่าในการเล่นหุ้นในการวิเคราะห์หุ้นตามรูปแบบกราฟนะครับ เราจะต้องสังเกต ไม่ว่าเรา ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องสังเกตราคา เราต้องสังเกตรูปแบบการทำราคา หรือว่าการสังเกต indicator การสังเกตจุดเข้าจุดออก ต่างๆนะครับ และก็จะมีอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือการหาจุดสังเกตแนวรับและแนวต้านนะครับผม ซึ่ง high อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ high อยู่ตรงนี้นะครับ ผมได้ตีเส้น horizontal ให้ดูแล้วนะครับผม ก็ high อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม ในวันนี้นะครับ ซึ่ง ตรงกับ ตรงนี้บริเวณนี้ครับ เห็นไหมครับที่ผมวงไว้ คือบริเวณของแนว อ่า เขาเรียกว่า แนวรับ ในอดีตนะครับ แนวรับตัวนี้ก็เป็นของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสาม ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับ ซึ่งเป็นแนวรับในอดีตนะครับ และปัจจุบันนะครับ มันได้กลับกลายมาเป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวต้าน ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า ในวันนี้ วันที่ ในปัจจุบันนี้นะครับ ราคาเนี้ย ขึ้นไปสูงมากเลยนะครับ ทะลุ ทะลุแนวต้านตัวนี้ ทะลุแนวต้านตัวนี้ ศูนย์จุดสองเจ็ด ขึ้นไปได้ และก็ไปตันอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม แต่ไม่สามารถทะลุ ศูนย์ เอ้ย ศูนย์จุดสามสาม ขึ้นไปได้เนี่ย ถือว่า แนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับ จึงเป็นจุดที่ผมคิดว่า น่าจะมีนัยยะสำคัญ นะครับผม โดย ถ้า โดยถ้าสมมุติครับ ก็สมมุติว่าถ้าราคาสามารถยืนเหนือ ศูนย์จุดสามสาม ได้ โดยรวมไปถึง ปิดนะครับ ปิดเหนือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ได้เป็นแท่งสวยมากเงี้ย ผมก็จะถือเพื่อ run trend ต่อไปเลยครับผม แต่จุดสังเกตก็คือนะครับผม อขอย้อนกลับไป อี ซี Warrant สี่ ก่อนนะครับ จุดสังเกตในการย่อตัวของมันในทุกๆครั้งนะครับผม จะเห็นว่าเส้นสีเขียวๆของผมเนี่ยคือ อี เอ็ม เอ ห้า นะครับผม จะเห็นว่าแท่งนี้นะครับ แท่งนี้แท่งที่ผมวงกลมวงกลมเนี่ย จะเปิดโดดสูงกว่า อี เอ็ม เอ ห้า มาก ในวันต่อมามีการย่อลงมานะครับ เพื่อทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้า วันนะครับผม ซึ่งอย่างเงี้ย ถือว่าน่ากลัวนะครับผมสำหรับส่วนตัวผมแล้วถือว่าน่ากลัว ถ้ามีการเปิดโดดสูงขนาดนั้นน่ะ ผมคิดว่าผม น่าจะ take profit ออกทั้งพอร์ตเลย เพราะว่ามันยังไง แล้วค่อยมารับตอนย่อใหม่ก็ได้ และหาจุด stop loss ใหม่นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ เอ อี ซี Balance สอง ของเราถือว่ายังทรงสวยนะครับ ทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้า วัน ถ้า หุ้นขาขึ้นจริงๆนะครับ ถ้าจะเป็นหุ้นที่ดีจริงๆอ่ะ ขึ้นจริงๆอ่ะ แล้วก็ขึ้นสวยจริงๆ ผมคิดว่าแท่งเทียน แท่งเทียนควรจะไต่ระดับของ อี เอ็ม เอ ห้า วันขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ไม่มีหลุด ไม่มีเกิน ไม่มีโดด ไม่มี ลงนะครับผม นั่นแหละครับ จะเป็นรูปแบบราคาที่สวยมาก และเป็นการถือ run trend ที่ได้กำไร เยอะมากนะครับผม ซึ่งนั่นแหละครับ ถือว่าเป็น จุดสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราควรจะศึกษาไว้ด้วยนะครับ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ มีบอกจุดสังเกตนะครับ แล้วก็อีกสองคลิปที่แล้วก็จะน่าเป็นบอกการหาหุ้น การซื้อหุ้น และการกลยุทธ์ต่างๆเลยนะครับผมก็ ลองไปดูกันนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ก็ถ้าผม พูดผิดหรือพูดกำกวมหรือพูดแบบว่า ไม่รู้เรื่องจนเกินไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้เป็น ไม่อาจจะไม่ใช่คลิปแรกเนาะแต่ก็เป็นคลิป ที่แบบว่าก็เป็นเด็กใหม่ในหัดทำคลิปนะครับ แต่ในการทำคลิป เหล่านี้ก็เพื่อที่จะเป็นกรณีศึกษาและเป็น case study ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักลงทุน ทุกๆท่านนะครับผม ก็ ถ้าใครสนใจก็ ถ้าใครสนใจที่จะสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลการลงทุนว่ากราฟตัวนี้เป็นยังไงก็อาจจะทาง Facebook หรือว่า โทรมาตามเบอร์ของผมที่ให้ไว้ใน YouTube นะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ จบแล้วล่ะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง มาณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณครับ